โอ้ยพ่อกอน้ำตื้นอยู่เนี่ย
น้ำตื้นไหม
น้ำตื้น
ที่นี่ครับไอเคียครับที่
มาโดดกันครับ
นี่ รองกองนะครับรองกองที่นี่
อย่าส่งนะลูกอายจริงเลย
อ้าวก็ไม่ลึกนี่หว่า
แค่นี้นะอย่าไปไกลนะ
เอาทำไมพ่อไม่มาเล่นอ่ะมา
เดี๋ยวพ่อก็เล่นเดี๋ยวก่อน
ลูกเดินไปได้อีก
ไม่ต้องเดินไปลึก แค่ตรงนี้เนี่ยเอาแค่ตรงนี้บริเวณนี้
ลูกว่ายน้ำไม่เป็น
มันมีไม้นะลูกอย่าโดดนะ
ลูกตื้อดาน
อย่าเพิ่งพัดดูนะมีไม้ไหม
นั่นไงไม้ไหม
ก็ลูกแค่นี้ มาต่อยังไม่เข้าหน้านี่ใช่ไหม
เนี่ย
พอแล้วลูกไม่ต้องเข้าไปลึกไม่ต้องไปลึก
มานี่
เล่นกันตรงนี้ก็พอ
พ่อเราดูพ่อเราดูรูดำน้ำนะ
ไงอ่ะ
ดูนะ
หนึ่ง
กี่นาที
อ่ะ
หนึ่ง แจ็คอย่าเพิ่ง มาใกล้ๆไง
<laughs>
ทำไมไม่ลูก
หนึ่งสอง
แจ็คอย่าไปไกลนะลูก
น้ำลึก
ลึกมาก ไม่ต้องไปไกลลูก
ถึงหัวลูกแล้วเนี่ย
ได้กี่นาที
ฮะ
ได้3 วิเอง <laughs> ได้3 วิเอง
จับเวลายังไงพ่อมา
อะไร
แข่งดำน้ำเลย
เอามาดูก่อนว่าจับนาทียังไง
ฮะ
ดูยังก่อนว่าจับนาที
ก็เนี่ยก็พ่อจับไอ้นี่อยู่ไหมเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่
เขาให้จับวินาที
พ่อจับอยู่ จับวินาทีเอาพร้อมกันพร้อมกันตรงนี้ตรงนี้พร้อมกัน
ไม่จับอยู่
ไม่นี่อย่าไปลึก
ตรงนี้สาบุก ไม่ลึก
เอา หนึ่ง สองสาม ได้7 วิ ได้7 วิ
ไอ้แจ็คมันโกงเลย ไม่ได้โกง ได้ยินเสียงไหมขึ้นมาเมื่อกี้ไอ้แจ็คมันโกงมันกระจอกอ่ะ
ไม่ได้โกงแม่ตอนหนูขึ้นมาถามพ่อก็ได้
มันโกงใช่ไหมมันต้องมุดตั้งหน้าเลย มาลองใหม่
มา
เอาลงติดจมูกนะ หนึ่ง สอง สาม
ไปพอแล้วเราไปลงเล่นข้างหน้านู่นมั่งเรารู้แล้วว่าลงเล่นได้แล้ว
ฮะ
ไปลงข้างหน้ามั่งไปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้าน
แล้วทำไมพวกเราไม่ไปตรงนั้น
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวเราไปนู่นเราก็ลงไปเล่นตรงนู้นมั่ง
แล้วจะเดินไป
ไม่เดินขี่รถไปนี่แหละเดินทำไม
มาเดี๋ยว
เอาไม้ลูกหาย
ทำมาพื้นดู
นู่นไหม
เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
นี่ไงทุกคนตัวผมเลย
ไม่
ไปน้ำมันขุ่นเลยไหม
น้ำตื้นอยู่
ไปเล่นที่อื่นเลย